พาชมอู่จำมะฮ้อนจำป๊อดเจริญยนต์ครับ ที่จังหวัดสุรินทร์ เดี๋ยวพาชมด้านในครับ โดยเสี่ยเอิร์ธ สไลด์สวยๆ รถมีแต่คันสวยๆครับ เสี่ยเอิร์ธเสี่ยเอิร์ธ สวยอลังการงานสร้างครับ ที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย บิวรถเกี่ยวทั้งคันจริงๆครับ อู่จำมะฮ้อนจำป๊อดเจริญยนต์จังหวัดสุรินทร์ โดยเสี่ยวเอิร์ธครับ นี่ ดูแต่ละคันครับ ทำใหม่ทั้งคัน แต่งเต็ม ทุกจุด สวยๆทั้งนั้น ชุดดันเข้าล้มขยายปาก ออกก็เลดเกลียวดันครับ เป็นอู่ใหญ่ที่ได้มาตรฐานนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ จำมะฮ้อนจำป๊อดเจริญยนต์โดยเสี่ยวเอิร์ธ รถสไลด์ก็สวย ดูคันนี้ครับ สุดยอด สุดยอด ทำกันแบบนี้เลยครับ ทั้งคัน อู่จำมะฮ้อนครับ มีหลายโรงครับ ดูด้านใน เดี๋ยวพามาดูเสี่ยเอิร์ธเจ้าของอู่จำมะฮ้อนจำป๊อดเจริญยนต์จังหวัดสุรินทร์ตัวเป็นๆครับ ตูดซิ่งตูดซิ่ง นี่มาตูดซิ่งครับ นี่ครับ ตัวจริงเสียงจริงตัวจริงเจ้าของอู่ นี่เสี่ยวเอิร์ธเสี่ยวเอิร์ธตัวนี้ครับ คนนี้คนนี้ เอาบุกถึงโรงงานไหมครับ เสี่ยหนุ่มรูปงาม เจ้าของอู่ลุยเองครับวันนี้ ออเกอร์ก็มีครับท้ายซิ่ง ตอนนี้พาชมอาณาจักรของจำมะฮ้อนจำป๊อดเจริญยนต์ครับของเสี่ยวเอิร์ธ ที่นี่ที่เดียวครับในประเทศไทย เดี๋ยวรถเกี่ยวจริงๆ ทั้งคันทั้งระบบครับ สนใจติดต่อจำมะฮ้อนจำป๊อดเจริญยนต์ได้นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ